บาดนี้ ลำสวัสดีพี่น้องกะท้องถิ่นดินสยาม และคนงามงามสบายดีแม่นบ่มีความฮ้อนแล้ว และตอนนี้ 2005 โลกาปันฮ้อนห่มซุมมนุษย์โลกใต้ปานไฟไหม้และกี่เผา นะ องค์พระพุทธเจ้าได้ตรัสส่องสรญาณ ไผทำบุญทำทานจังซุ่มเย็นหายฮ้อน ฝูงหมู่ชาวนิกรเจ้าบริษัทนั้นทั้งสี่ มีภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา เพิ่นบอกไว้ให้ใจตั้งกะต่อบุญ บ่อนบ่ดีสิเกิดบุญให้เจ้าห่างนอกไกลหนี บ่อนอยู่ดีกินดีสิห่างมีบ่ไร้เว้นแนว เกิดเป็นคนมาแล้วแสนดีนอพ่อใหญ่ ย้อนว่าบุญนอก่อไว้ได้เที่ยวใช้และส่งตาม ข้าวและน้ำเครื่องอยู่ของกินนะ ให้มีศีลมีทานอยู่สบายกะพอแล้วละ เดี๋ยวสิไปทางหน้าคือศีลทานภาวนา เปิ้นว่าบุญอันยิ่งใหญ่ บ่มีขาย คันอยากได้ให้ทำสร้างแล้วก็เอานะ คือมื้อนี้ฝูงหมู่เจ้ามาร่วมกระทำทาน มาในงานกะหวังบุญที่ก่อทุนไปเมืองฟ้า ฝูงเข้าป่านาน้ำ มีกะตามคันบ่จ่ายตายไปนอ จักแม่นไผสิได้ อย่าแพงไว้นั่นคักหลาย คันแม่นหามาได้ใช้ไปแน่ท่านนำ ผลของกรรมสินำสู่ ส่วนดีไปภายหน้าลำ คันเจ้ามาถึงแล้วอย่ายืนบืนไปทางใหม่ ความตั้งใจก่อนสิออกจากบ้านมาทำแท้ว่าส่วนบุญ คำว่าบุญบุญนั้นบ่มีไผนั้นปันแบ่ง น้ำอยู่เองคันเจ้ากินจังสิอิ่มท้อง อย่าของถ้าผู้อื่นใด หยับเข้ามาใกล้ๆ ไมโครโฟนประกาศส่อง ใจประสงค์ต่อตั้งแม้นต้านน้อยกะคอยเล็ม บุญบ่เต็มมื้อนี้มื้อใหม่ให้คอยเสริม เติมกันไปกันมา ส่วนปลาสิไหลล้น